สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ YouTube ช่องท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่านะครับวันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคาวัวควายอยู่ที่ตลาดชมพูบุตรหรือว่าตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่เจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพาพี่น้องมาสำรวจวัวควายที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหมู่บ้านไปสารคามวันนี้มาร้อยเอ็ดเดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันที่ตลาดปานศาสตร์อำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นนะครับให้พี่น้องได้เปรียบเทียบราคาวัวควายแต่ละพื้นที่นะครับว่ามันถูกมันแพงส่ำไหน วันนี้งัวหลายนะครับวันนี้เฮ็ดหลายคลิปพี่น้องชมกันไปยาวๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิหางัวราคาเบาๆถูกๆพี่น้องเบิ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเฮาย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆครับ อันนี้ของผู้ใดน้องก่อนเนี่ย
นั่นครับนั่นครับ
แม่ลูกเตะเอาเปิดเปิดราคาเบาๆพี่น้อง
ครับผม
ใส่ปีใหม่ได้พอ <laughs> งัวบ้านตาใส่ละนี่
ละเอียดนี่แหละครับ
ร้อยเอ็ดเนาะอันนี้ลูกผู้ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่พร้อมโอ้ดูดนมดีแท้ เอาผู้ใดมองหาแม่ลูกลูกแม่
มันกับแม่นั่นไอ้มันทัดเป็น
เอาอ้ายกับตัวแม่เงินเตะ
นั่นเองครับทัดเป็น
เอา สามเลยเตะ ตัวนี้เตะเอานี่ตัวอ้ายตัวนี้ตัวน้องอ๋อ ออกลูกที่ดีแท้ <laughs> โอ้หัวปีท้ายปีครับนี่โอ้นี่ครับลูกนี่ลูกอ้ายมัน นี่น้องมันครับกำลังดูดนมตับๆอยู่นี่ <laughs> โอ้ เปิดเปิดแบบไหนสามตัวเลยบ่ สามตัวนะ สามตัวสี่หมื่นเจ็ด ป้าดพี่น้องเอา เอาเปิดมาคู่แรกกันถึกใจแล้วครับพี่น้องโดนใจแล้วครับราคา ตัวแม่สามตัวนะครับหนึ่งสองสาม สี่หมื่นเจ็ด ป้าพี่น้องราคาพอซื้อพอฟังเลยครับตัวดีเอาตัวลูกถือว่าลูกนี่ก็หนาดีอยู่ นี่นะครับตัวแดงๆครับตัวเป็นตาหักดีส่วนลูกป้าดมาตับตับแห้งแท้ มาดูดแห้งแท้ ลูกนี่ก็สิประมาณจักมือพ่อเนี่ย บ่ถึงว่าเดือนหรอกเบิ่งสองอาทิตย์นี่ครับลูกประมาณสองอาทิตย์นะครับพี่น้องนี่ลูกแม่พร้อมถือว่าส่งลูกดี อ่ะแม่ขาวส่งลูกแดง ตัวนี้ตัวนี้เอื้อยเอื้อยมันตินี่ ป้าเอื้อยมันเด้อครับนี่ นี่พี่สาวมัน
แม่กับเป็นสัตว์หรอก
แม่ก็เป็นสัตว์แล้วเอาไปก็ได้ทับอีก ป้าพี่น้อง เอาสามตัวสี่หมื่นเจ็ดครับพี่น้องโอ้ขึ้นมา โคมแรกก็ถือใจแล้วครับพี่น้องสามตัวสี่หมื่นเจ็ด อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายเบิ้งนะครับพี่น้องนี่ นี่นะครับลูกลูกมันเบิ้งกระคักพี่น้อง ตัวตัวแม่ อ่ะอันนี้ก็ตัวแม่นี่ตัวแม่ แม่เป็นสัตว์แล้วสี่หมื่นเจ็ดถึงตัวละอ่าประมาณหมื่นสามครับหมื่นสองหมื่นสาม เอ้ยพ่อแม่เนี่ย ประมาณเท่าไหร่เนาะเนี่ย <laughs> เอาพี่น้องคำนวณเบิ้งครับแต่ว่าถือว่าราคาพอซื้อพอฟังครับ สี่หมื่นเจ็ดครับ บ่ต้องไปรุ่นตัวที่สามเลยครับนี่ตัวที่สามออกมาให้เป็นตัวแม่ให้พี่น้องแล้ว ได้มากตัวครับผมนี่ สี่ตัวขายเหลือสามตัวนี่เนาะ
เดี๋ยวจะข้อข้องนี่ละ
ปาที่เด็ดเลยนะพี่น้องเออมาอยู่ใกล้กันทั้งสี่แล้วเอา สามแม่ สี่หมื่นเจ็ด
ครับผม
ราคานี่ยังต่อได้ลดได้เนาะ
ได้ครับได้
ต่อได้ลดได้พี่น้องส่งได้พร้อมสี่หมื่นเจ็ดพี่น้องสามตัวสามแม่พร้อม อ๋อ ราคาพอสื่อพอฟัง พ่อฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม
ศูนย์หกสามครับ
อ่ะศูนย์หกสาม
สามสองห้า
เท่าไหร่ครับ
สามสองห้า
สามสองห้า
ห้าหกห้าเจ็ด
ห้าหกห้าเจ็ด
ครับผม
อ่ะพ่อยังครับ
สมัครครับ
พ่อสมัครจากจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเนาะอำเภอใดครับ
อำเภอธวัชบุรีครับ
อำเภอธวัชบุรีอ๋ออยู่แถวใดอำเภอธวัชบุรี
เส้นอาสามารถนี่ครับห่างออกจากเมืองสิบห้าโล
เส้นอาสามารถเนาะอ๋อครับผม อ่ะขอบคุณหลายๆครับขอให้โชคหมานะครับผม
ครับผมครับครับ
อ่ะฝากติดตามช่องท้าวเงาะผู้หากินหมาด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะมื้อนี้ที่เด็ดเลยครับพี่น้องสามตัวสี่หมื่นเจ็ดครับ ถือตัวละจักบาทบ่นี่
ถึงตัวละหมื่นกว่าบาทหนึ่ง
หมื่นกว่าบาทเนาะถือตัวละหมื่นกว่าบาทครับนี่
หมื่นต้นๆจำ
หมื่นต้นๆราคานี่ก็ยังต่อได้อีกอยู่ อ่ะขอบคุณครับผมขอให้โชคหมานะครับ
ครับ
อ่ะพี่น้องหาราคางัวเบาๆพี่น้องโคมแรกก็โดนใจแล้วครับผม
โอนโอนก็ได้อยู่แต่ว่าข่อยมันลืมบ่ได้บัญชีข่อยมาสั่งได้ว่านี่
เท่าไดละพ่อของสิ
เศร้าสาม
สายผูสายขุนครับพี่น้องเอาสายผูสายขุนตัวสูงๆนั่นนะ
เศร้าสาม
มาตาบ้านไหนละพ่อ
มาจากกรมราชไส
ก็มาใส่กาฬสินธุ์เนาะ อันนี้สองหมื่นสามครับเปรียบเทียบราคา
สองสองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม
มีมีฮอดใบเกิดลูกว่าเคเอสสามหนึ่ง
มีหอดใบเกิดลูกเคสามหนึ่งพร้อมปา เอาถือว่าโครงสร้างไงอยู่ครับตัวนี้เมืองแข้งขาดีเนาะ ตัวนี้นะครับเป็นว่าลูกเคเอฟสามหนึ่ง สองหมื่นสามที่พ่อโอ้ถือว่าราคาลงแห้งเติบอยู่ครับ
ตะกี้ก็สามหมื่นกว่าพุ่นน่ะ
นี่ครับ ตะกี้สามหมื่นกว่าครับ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวตะกี้สามหมื่นสองตอนนี้สองหมื่นสาม ขายตัวกลับที่พ่อ <laughs> ขายตัวกลับตะกี้ห้องสามหมื่นสองนะครับวันที่นี่ราคามันลงเหลือสองหมื่นสามครับเปิดว่าลูกเคฟสามหนึ่งมีใบมีหลอดพร้อมตี
นี่
ว่าเด็กประมาณจักเดือนพอตัวนี้
ฮะ ไอ้ ก็จะถึงปีนั่นแหละ
ใกล้ถึงปีแล้วเนาะอ้าวนี่นะครับเพิ่นว่าลูกเคฟสามหนึ่งแข้งขาใหญ่ดี
ประมาณสิบเอ็ดเดือน ร้อยกิโลส่งฟรี
ร้อยกิโลส่งฟรีอีก
แม่น
ปลามาจัดโปรครับแก เอาจัดโปรเป็นของขวัญปีใหม่เลยนะพ่อเนาะเอาสองหมื่นสาม
แม่น โหมันขายไปสองหมื่นสอง
โอ้ถือว่าเป็นเอาไปเป็นพอพันธุ์ยึดขอบอะไรเนาะไปจับสัตว์จับหยังอะไรเนาะ
เป็นพอพันก็พอพันก็ได้
ลูกเคฟสามหนึ่งครับประมาณปีหนึ่งมีใบมีหลอด เหลือตัวเดียวที่พ่อพ่อ
แม่นเนี่ยตัวเดียว
อ๋อง่วงมาตะบานได้หรือเปล่า
กรมราชไส
ก็มาใส่เนาะ
ตำบลโพนงามอำเภอกรมราชไส
อ่าพ่อ พ่อ อ๋อพ่อฝากเบอร์พี่น้องมาได้ครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
แปดเจ็ดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดเจ็ดสองพ่อยังครับ
พ่อเคนพ่อเคน
พ่อเคน
พ่อเคน
อ๋อพ่อเคนพ่อเคนกำมาลาใสได้อพ่ออันนี้นะครับ เป็นลูกเคฟสามหนึ่ง ห้องที่สองหมื่นสามนะครับราคาพี่น้องยังต่อได้อยู่ อ่ะคู่ที่ไทยคู่แรกนะครับที่ว่าสามตัวสี่หมื่นเจ็ดพี่น้องมาต่อราคากันอยู่ ถือว่าราคาพอซื้อพอฟังคำนัดนี่อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อขอให้โชคหมานครับผม อ่ะพาพี่น้องชมไม่เรื่อย ของ ของผู้ใดเนาะพ่อซาโลเล่นี่
ของผมนี่แหละครับ
ของพ่อเตะมาตะบ้านไหนแล้วพ่อ
มาตาพูดละพามย่อยไปละ
ผาลำย้อยร้อยเอ็ดเนาะคนท้องเตะ
แมน แมน
อันนี้เป็นตัวแม่เนาะแม่สาวบ่นี่
ตัวแม่ครับแม่สาวครับ
แม่สาวบ่ต้องขับเนาะ
บอ
อ่ะผู้ใดมองหาสายซาโลเล่นะครับเป็นแม่สาว หนา
ค่าสองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
แมน
อ้าวสองหมื่นสองครับสายซาโลเล่แข้งขาใหญ่ดี
ขายแม่กับน้องมันออกมั้ง
โอ้ขายแม่กับน้องมันออกแล้วเป็นเป็นนี่นะครับเป็นแยกแล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้เป็นสัตว์แล้ว
ไก่เป็น ไก่เป็นสัตว์แล้วนะครับตัวนี้ชื่อว่าซาโลเล่ความควบเง่านี่มันได้อยู่แล้วครับซาโลเล่ ห้องไว้ห้องไว้สองหมื่นเท่าไหร่ก็
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองครับโอ้เพิ่นได้ขายน้องกับขายแม่ได้ทุนคืนแล้วครับเพิ่นเลยแม่
แมน
แม่สาวนี่เพิ่นเลยเอ่อ
ก็ได้เด็กขาย ห้องต่ำ
ห้องต่ำๆไว้ครับพี่น้องบ่อยากเอากลับ สองหมื่นสามนะพอเนาะสองหมื่นสองก็
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองงัวมาตาร้อยเอ็ดบ่
ละเอียดครับ
ร้อยเอ็ด
มาตาผามย่อยไปละ
ผาน้ำย่อยร้อยเอ็ดเหลือตัวเดียวพร้อม
เดี๋ยวสองตัวละบัด
เอาตัวใดพ่อ
แม่ลูก
แม่ลูกเตะผู้หรือแม่
แม่ลูก ลูกเถิก
ลูกเทิกเนาะ
แม่ก็ท้องแล้ว
แม่ก็ท้องแล้วเอา
เดี๋ยวพฤษภาออกแม่
แม่แม่หัวโล้นพร้อมนอนตัวนี้เนาะ
แม่นแม่น
เอาท้องแก่ได้เนี่ย
เดี๋ยวพฤษภาออก
เดือนพฤษภาออก
แม่น
อีกจักเดือนอ่ะ มกรากุมภามีนาท้องสี่ห้าเดือนเนาะ
สี่ห้าเดือนนะ แม่น
โอ้ตัวนี้ก็สายซะ
ว่าว่าลูกเล็กแม่น
เป็นเป็นผสมซาโลเล่เลยเนาะเห็นบ่
แม่นแม่นแม่น
อ่ะเป็นแม่ลูกผสมนะครับ
ลูกเป็นบามันลูกแม่
บามันลูกผสมกับไอ้ซาโลเล่
แม่ทับแล้ว
อ่ะนี่นะครับลูกบามันตัวนี้ตัวผู้เนาะ
แม่น
แม่ก็ท้องแล้ว
แม่ลูกหกหมื่นหกหมื่น
ประมาณ ประมาณห้าเดือนมั้งพ่อ
แม่น
เอานี่นะครับ
มันมีใบทับอยู่
ได้ความยาว เท่ากับผู้ใด
นั่นใบทับเป็นไทย
จี
โอ
บอ้กมิเตอร์สิบสามจี
ปลาทับพอนอกพร้อมมิเตอร์ สิบสาม จี พ่อพันธุ์นำเข้าจากสหรัฐครับมึง โอ้แน่งหนาเลย
เปิดไปหกหมื่น
อ่ะขอดสองพฤษภาหกหกครับตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นไอ้ลูกผสมกับซาโลเล่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับครับ
เด็กความยาวครับเด็กความยาวผสมพอนอกอเมริกาไว้
ลูกแรกเลย
อันนี้แม่ลูกแรกลูกผู้
ตัวสองข้าทอง
ซื้อสองได้ซื้อสองได้สามเนาะ
ครับตัวสองข้าทอง
ตัวสองก็ทองอ๋อ เปิดไปเท่าไหร่ก็
หกหมื่นครับ
หกหมื่นถ้วนเนี่ย
ครับครับ
หกหมื่นถ้วนครับพี่น้องซื้อสองได้สามแม่ติดบท
ส่งฟรีประมาณยี่สิบโล
ส่งฟรีประมาณยี่สิบโล <laughs> ยังส่งฟรีอยู่อ๋อนี่นะครับแม่ลูกลูกผู้แล้วก็ตัวได้ทองอีกอ่าผสมพอนอกไว้ ห้องไว้ที่หกหมื่น ราคานี่ก็ยังต่อได้อีก
ครับต่อได้ประมาณ
ส่งฟรีอีก เนาะ
จังน้อยดอก
ต่อได้อยู่บ่ได้ห้องหลาย <laughs> แม่ลูกลูกผู้แล้วก็ตัวในท้องนะครับท้องประมาณห้าเดือนครับท้องพอนอก
ถ้าเราขายยา ถ้าเราขายยา พร้อมส่งยี่สิบโล
อ่าส่งฟรียี่สิบโลนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สามสอง
ศูนย์สามสอง
แปดศูนย์หนึ่งสี่
แปดศูนย์หนึ่งสี่
พ่อใหญ่ดาบหลอง
พ่อใหญ่ดาบหลองอ่า
ครับ
จังหวัด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเนาะพ่อเนาะเอาพ่อขอบคุณหลายๆพ่อขอให้โชคหมานครับผมสวัสดีครับผม
ครับ ซ่องใดนั่น
ผมช่องท้าวเงาะผู้หากินหมานครับ
โอ้
ฝากเบอร์นี้นะพ่อเด้อ
ครับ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 
มื้อนี้ได้มาร้อยเอ็ด <laughs> แต่
เขาก็เข้าช่องเที่ยวเที่ยวเดียวเลย
เอาฝากเบอร์นี้พ่อฝากเบอร์นะ
ครับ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 
ครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะไปสารคามบ้านอยู่ทางนั้นมื้อนี้ได้มาถ่ายทางนี้
พอว่าใครเข้ามาโดนแล้ว
ครับผม โอ้คือว่างัวหลายเด้อพี่น้องแต่ว่า เดี๋ยวเราสิสอบถามกันไปเรื่อยๆหาราคางัวตึกๆพี่น้องเบิ่ง ของผู้ใดเนาะนี่ของของแม่ป่ะครับ อันนี้เป็นแม่สาวบ่สาวน้อย
สาวค่ะ
แม่สาวงัวมันตะใสครับ
มาจากหนองพอกจ้า
หนองพอกร้อยเอ็ดเนาะได้ได้มากตัวครับ
ตัวเดียวเนี่ย
ได้มาตัวเดียวเลยเนาะอ๋อแม่สาวเขาเอิ้นเขาเอิ้นสมัยตะกี้ก็เท่าโบสเนาะ
จ้า
ประมาณนี้ครับเท่าโบสนะครับตะกี้แพงบักคักเล่นเท่าโบสเนี่ย ผู้ใดก็มองหาสายเท่าโบส <laughs> อ่ะตัวนี้สาวน้อยนะครับนี่ โบสครบเครื่อง อ่ะหัวโลนพร้อมหัวหลุนพร้อม ตัวนี้ห้องมาจะได้มา
สามสิบสาม
สามหมื่นสามพันบาทนะครับเนี่ย ตะกี้แพงบักครับสายเท่าโบสนี่ ตัวนี้ก็สิประมาณอายุประมาณเท่าไหร่ปีเศษๆ
จ้าปีกว่านี่
ประมาณปีปีกว่านะครับนี่เนาะความสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ เปิดไว้ที่สามหมื่นสามพันบาท
ค่ะ
เหลือตัวเดียว
จ้า
เหลือตัวเดียวเอามาตัวมานี่
มาตัวเดียวนี่ล่ะ
เอามาตัวเดียว <laughs> เอาสามหมื่นสามนี่ราคาก็ยังต่อได้นะแม่เนาะ
จ้า
ต่อได้ลดได้ส่งได้อ่ะนี่นะผู้ใดมองหาสายอ่าเท่าโบสนะครับตัวนี้ สามหมื่นสามนะครับราคาบนทองไว้ แม่ฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เก้าหนึ่งสามเก้า
เก้าหนึ่งสามเก้า
จ้า
ซื้อมาเลยครับแม่
แมซี่
แม่ซีเออแม่ซียกนิ้วขึ้นเลยแม่ซีแม่ซีจากจังหวัดใดก็
ร้อยเอ็ดนี่ละค่ะ
ร้อยเอ็ดเนาะเอาแม่ขอบคุณหลายๆครับขอให้โชคหมานครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่ะพาพี่น้องชมไปเรื่อย เอาแม่ท้องแม่ท้องสวัสดีครับผม แม่ท้องได้มากตัวมาเนี่ย อ๋อเดี๋ยวแม่บ้านเนาะเอาเอาเดี๋ยวผมถ่ายไปเรื่อยแม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับโชคโชคผมหมานครับผม อ่ะพาพี่น้องชมบรรยากาศการซื้อขายไปเรื่อยครับวันนี้บ่พักเลยครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศไปพร้อม อ่ะ หาสายถูกๆให้พี่น้องเบิ่งหาราคาเบาๆ อ่ะทางนี้เป็นต่องัวกันอยู่เด้อ ของผู้ใดเนาะแม่แม่สวัสดีครับผม
จ้า
แม่ <laughs> สวัสดีครับแม่ได้มักตัวครับมื้อนี้ อ๋อได้สูงๆใหญ่ๆจังซี่เนาะ อ๋อเขาเอิ้นสีหยังก่อนนี่ สีไอ้สีน้ำตาลเนาะออกสีน้ำตาลอันนี้ท้องบ่แม่
ทับได้บ่พอสิบมื้อหรอก
ทับบ่ถึงพ่อสิบมือทับหลอดทับโตครับ
นี่นี่นี่
อ๋อมีใบมีหลอดพร้อมโอ้ใบคือยางไงแต่กามปูฟาร์ม บ่แม่นสติงเล่ติ
อเมริกา
โอ้ทับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเจ็ดบ่
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า
อ๋อเจ็ดเจ็ดเก้าครับทับมิสเตอร์อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า
บ่พอสิบมื้อหรอกท่านพ่อสิบ
บ่ทันพ่อสิบมือเนาะเพิ่นทับแล้วเพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นก็ทับเลยทับพออเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า ตัวนี้ส่วนสูงที่ประมาณร้อยห้าสิบนะครับไปรุ่นเอาในท้องเอา เป็นแม่ผสมแล้ว
จ้า
อ่าแม่ติดโบสที่กันตัวนี้ เป็นเป็นลูกที่เท่าไหร่ในท้องครับแม่ตัวนี้
ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สามในท้องเนาะอ่าสูงสูงยังไงครับเครื่องดี หางดี นมดีสี่เต้านะพ่อเนาะนะแม่เนาะ แต่ว่าสูงประมาณร้อยห้าสิบกว่าแล้วครับตัวนี้ อ่าผู้ใดมองหาแม่บอกสายพันธุ์ยังไง ตัวนี้ห้องเท่าไหร่ครับ
อยากสี่
ฮะ
สี่หมื่น
สี่หมื่นถ้วนนะ
แม่น
ตัวใหญ่ๆจังสินะ
ต่อได้อีก
ว่าต่อได้อีก เอาพี่น้องเอาตัวใหญ่ๆทับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าไว้ความสูงที่ประมาณร้อยห้าสิบกว่าครับ อ่ะราคาเปิดไว้สี่หมื่นถ้วน
จ้า
ราคานี่ก็ต่อได้อีก มีใบมีหลอดตัวนี้น้ำตีมา
ตัวนี้สองหมื่นหก
ตัวนี้สองหมื่นหกตัวนี้เป็นทองไป
บัวท้องว่าง
มาถึงทองเนาะแม่ทองว่างสองหมื่นหกเป็นดำดำแดงๆนะสีดำดำแดงๆ
ตีตาด
อ่ะแข้งขาดีประมาณร้อยสามสิบกว่าครับ
ไปเร็วไปเร็ว
ตัวนี้ห้องสองหมื่นหกด้วยครับพี่น้องอ๋อ ห้องถือปันงัวหน่อยเนาะ
จ้า
<laughs> ลืมถามงัวมันแต่บ้านไหนกันแม่
อยู่อันอาจสามารถจ้า
อาสามารถร้อยเอ็ดเนาะอ่ะได้มาสองตัวนี่เต็มแม่
จ้า แม่นคุณตัวหนึ่ง
อ๋อตัวหนึ่งกำลังไปเพื่อนก็จูงมาเนาะ
แม่สาวแม่สาวมาไทย
ตัวนี้เป็นแม่ทองว่างห้องสองหมื่นหก ตัวนี้แม่ทับแล้วสูงที่ร้อยห้าสิบกว่า ห้องสี่หมื่นครับพี่น้องตัวสูงสูงใหญ่
แม่น
แล้วอีกตัวหนึ่งเนาะ อ๋อตัวนี้เป็นแม่สาวดิ
ตัวนี้สองหมื่น
อ๋อ
สองหมื่นพัน
ตัวตัวเท่าไหร่ก็
สองหมื่นพัน
โอ้ตัวนี้ผสมสายเหล่มาดีเนาะตัวนี้เนาะ
สายดิสายดิ
เนาะผสมเหล่มาครับตัวนี้
จ้า
เปิดไว้ที่สองหมื่นหนึ่งพันบาท
จ้า
ราคานี่ต่อได้อีกคือเอา
จ้า
ครับเอาพี่น้องผู้ใดมองหาแม่สาวน้อยนะครับสาวน้อยลูกสายเหล่ครับนี่ ลูกผสม สายเหล่สูงประมาณร้อยสามสิบเปิดไปที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทส่วนตัวนี้แม่ทองว่างเปิดไปสองหมื่นหก แม่นี่ทับแล้วอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเปิดไว้ที่สี่หมื่น ราคาต่อได้ทุกตัวลดได้ส่งได้ทุกตัว
จ้าจ้า
เอาแม่ฝากเบอร์พี่น้องไปนะครับผม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่หนึ่งสามห้า
สี่หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้า
จ้า
แม่ยังครับ
แม่เออาจสามารถ
แม่เออาสามารถเอาขอบคุณหลายๆแม่ขอให้โชคมาครับโชคดีปีใหม่
จ้าจ้าจ้า
ฝากติดตามช่องทองงอนด้วยนะครับเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ครับผมสวัสดีครับ พี่น้องราคาพอซื้อพอฟังตึกโตอยู่ครับมื้อนี้ พาพี่น้องชมไปเรื่อยๆครับโอ้ยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ครับพี่น้อง
นี่ลูกเล่าเนี่ย บ่แม่นได้นี่แม่มัน
โอ้
เออ
ขายกันไปแม่ขายกันไป
อันนี้ขายแล้ว
ตัวนี้ขายเหรอตีขายตัวไหนเนี่ย
ขายสองหมื่นกว่า
ฮะ
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าตัวแม่เนาะ
ขายแล้ว
โอ้ ขายแล้วขายแล้วโอ้นี่ครับพี่น้องก็มาหาซื้อว่าไปเลี้ยงกันอ่า เอาไปขุนเอาเนาะราคาในช่วงนี้มันพอซื้อพอฟัง อ่ะขายแล้วสองหมื่นกว่าครับตัวนี้ตัวแม่
เป็นตะซื้อตัวมันงามก็รอ
<laughs> ครับพ่อครับ
เออน้ำลึงมันก็ถึงตัวนี้
อืมครับมาเป็นซื้อขายกันแล้วครับ
หนังบูพร้อม
อืม
นี่แหละใหญ่หาคา
หนังนาหนังนาดีนะพ่อเนาะ
เออเป็นตะซื้อตัว ตะเกียบก็ขายสี่หมื่นห้าหมื่นกว่านี้ มันลง ตามมันลงแล้ว
อ่าช่วงนี้มันลงมาเป็นว่า ถ้าพี่น้องไปทางไหนเนาะนี่เนาะชมไปเรื่อยครับ อ่ะมาเบิ่งตัวนี้ก็ได้เอา เอากำลังต่อราคากันอยู่ เท่าไหร่ละพ่อตัวนี้ขายกันไป
ยังสามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม
อ้อนสองหมื่นสาม
โอ้สองหมื่นสามบอกผิดติ
แม่น ก็ผิดว่ามันมันมักตัวกลับ
อ๋อตัวกลับสามหมื่นสามขายสองหมื่นสามตัวผู้ตัวบักไงเอา
สองเออ สองหมื่นสาม
เอาผู้ใดมักสายผู้สายขุนนะพี่น้อง ใส่หญ้าใส่ฟางปีนี้โอ
เฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ได้
้ เป็นพอพันธุ์เนาะเป็นจับสัตว์ในคอกก็ได้เนาะ
ลูกแค่เอสสามหนึ่งเลยนี่
ลูกเคสามหนึ่งอีก
แม่นมีหอดไว้เกิด
มีหอดไปเกิดอีกว่าโตประมาณสูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับ
เมื่อสิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนลูกเคสามหนึ่ง สายผู้สายขุนครับพี่น้อง สองหมื่นสามดิพ่อ
สองหมื่นสาม
อ๋อราคาพอซื้อพอฟัง
บ่ตัวนี้ก็ไปเอาตัว
อืม
ส่งฟรีห้าสิบโล
ส่งฟรีห้าสิบโลนะพ่อเนาะ
แม่น
อ๋อ เอาพ่อฝากเบอร์พี่น้องไว้นะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง แปดยังก็พ่อ
แปดเจ็ดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดเจ็ดสองเอาพ่อครับผมบอกเคสนะครับเนาะอ่าขอบคุณหลายๆครับผม
ว่าบ้าน
อ่าท่านี้ก็ต่อราคากันอยู่ครับ
เออ
อืมขายกันแล้วที่พ่อตัวนี้
มันเพิ่นเสียว
อ๋อขายกันแล้ว
ครับ
ขายตัวไหนละพ่อจังสิ
สามหมื่นห้าครับสามหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
สามหมื่นห้า แม่ท้องอยู่บ่
เพิ่นว่า สมมาแล้ว
สมมาแล้วเนาะสามหมื่นสามพันห้าร้อยบาท โอ้เอา
ไปเอาไว้มากกว่า
อ่ะขายกันแล้วนะครับสามหมื่นสามพันห้าร้อยตัวนี้เพิ่นมาท้องแล้ว เอาคันเกินนี่ก็ขายต่อนะครับ <laughs> เอานี่ครับแม่สูงประมาณร้อยห้าสิบกว่า สามหมื่นสามพันห้าร้อยเอาเปรียบเทียบราคาพี่น้องเมืองขายกันแล้วครับตัวนี้จกเงินให้กันเรียบร้อยแล้ว
ได้ก็งาม
ขายกันแล้ว <laughs> พ่อมาซื้อตีครับ หาซื้องวดตี เอา เอามาหาสายผู้สายคุณพี่น้องเบิ้ง อ่ะเห็นแม่ลูกคู่นี้ ลองถามคู่นี้เบิ้งกันนะ โอ้แม่ลูกลูกแม่พร้อม พ่อสวัสดีครับผม แม่ลูกลูกแม่ งัวมาจากบ้านไหนล่ะพ่อ
เมื่อแต่สมัคร
อาจสามารถรอยเอ็ดเนาะเอ้าแม่ลูกลูกแม่ แม่คือสิบ่ต้องทับหรอกเนาะ แม่ท้องว่างเนาะ
ถึงอยู่แต่ท่าน
ขึ้นอยู่ทั้งทับอ้าวแม่ลูกลูกแม่ จังสี่ห้องเท่าไหร่พ่อ
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองพันบาทอ้าวแม่ลูกลูกแม่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้พี่น้องเบิ้ง อ่าราคาเพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นสองนะครับแม่ลูกลูกแม่แดงๆถือว่าทรงลูกดี ได้ได้มาคมเดียวติพ่อ ราคานี่ก็ต่อได้เนาะ ราคาห้องไว้ให้พี่น้องต่อใส่เงินกับของเอา ต่อได้ลดได้ส่งได้ งบมาตราอาจสามารถรอยเอ็ดพ่อฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าห้าสาม
เก้าห้าสาม
หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งพ่อยังครับผม
พอเจียม
พ่อเกียงเนาะพ่อเกียงจากอาจสามารถรอยเอ็ดอ่ะพ่อขอบคุณหลายๆครับพ่อขอให้โชคหมานพ่อ อ่ะพาพี่น้องชมไปเรื่อยๆ ของผู้ใดเนาะพ่อนี่ โอ้มาสิหา สายขุนพี่น้องเบิงงอผู้พี่น้องเบิง บ่รู้ว่าเจ้าของมันไปใส่ได้อครับนี่ อ่ะ มาทางนี้กันเลยครับ หาแม่ลูกกำลังต่อรองราคากันอยู่
สามสิบสามจ้ะ
สามสิบสามจ้ะ
สามสอง
เพิ่นห้องตัวไหนล่ะพ่อแม่นี่
สามสิบสี่ไปเลย
แม่ลูก แม่ลูกลูกผู้ลูกแม่น่ะ ลูกเถิกเนาะ อ่ะแม่ลูกลูกผู้ ห้องสามหมื่นสี่
พูดแล้วว่าไฟเมารถมา เสียแล้วพุ่มรถให้มันไฟแน่เป็น
อ่ะแม่ลูกลูกผู้ครับแต่ว่าส่งลูกดีเนาะ
ห้าร้อยได้ไหมแม่ สามสิบสามห้าร้อย
เอาสิได้กำลังสิได้กันละครับ
ห้าร้อยก็เมารถมาละห้าร้อยก็จะเมาไปอีก
นี่นะครับห้องสามหมื่นสี่
สองร้อย
แม่เพิ่นก็สามหมื่นสาม
ลูกจักตัวแล้วฮะ
ลูกแรกแม่
แม่ลูกแรก
แม่นบัด
แม่นมาเนาะติ
แม่ลูกแรกตัวนี้
แม่มันท้องไปพ่อ
บ่ครับ
มาถึงท้องเนาะท้องว่างเนาะ
ก็ได้เดือนเดียวนี่
เนี่ยเดือนกว่าสองเดือนเนี่ยเนาะประมาณนี้ครับ เพิ่นห้องไปสามหมื่นสี่แม่ขอสองหมื่นสามหมื่นสามเนาะ เอาขายโลดสามหมื่นสามก็ขายไปเลย ครับสิได้กลับบ้าน แม่ก็สิได้ขนขึ้นรถ
ที่เราว่าจะเอาไปเพิ่นละอันนี้ผู้
เอาว่าล่ะ
อ่ะเพิ่นมาตาเสลภูมิ
เดี๋ยวแล้วพุ่มเร็ว
มาตาไกลแล้วนี่เอา
เอาไปส่งอีกตัวละสองร้อยคุณเจ้าสี่ร้อย
ผมก็ได้ไปเดี๋ยวนี้
นั่นแล้วก็จะไป
เดี๋ยวหาคันหารถไปส่งเอาแม่
ไงมันก็อะไรครับ
หารถก็ไปได้รถก็ไป
เดี๋ยวหารถไอ้เบิ้ล
พี่ราคาของเถื่อค่าของเถื่อ
เอาของถือกดิ
ต่อค่ะ
ของถือกเล่เล่ขายดิ ตัวเท่าไหร่แม่
ตัวละหมื่นค่ะ
ตัวละหมื่น
ค่ะ
ของถือกตัวละ
ห้องหมื่นสอง
เอา
มาห้องหมื่นหนึ่ง
โอ้ตลาดสิไหว
ไว้ก็นี่อาจสิลดอีกก็ได้ค่ะ
สวยก็ดีอาจจะลดอีกตัวละหมื่นครับพี่น้องเอาตัวละหมื่น อันนี้คือเอิ้นสายยังแม่สายเล่บ่
ค่ะ
เนาะเอาเล่กัดเล่กัดโอ้สายกัดสายกัดโอ้ผู้ใดมองหาสายกัดนะครับนี่
มาเอาค่ะ
ตัวละหมื่นครับเอา
มาแล้ว
ตัวบักไงถือก็หมูครับพี่น้องเอา <laughs> เอาถ้าหมูตัวน้อยก็นี่ก็แพงเด้อออกมาจากลูกออกซ้ำกำปั้นนี่ก็สามพันหรอ เอาเพิ่นห้องตัวละหมื่นนะครับสายกัดสายกัด
ไปกัน
เอาไปเลี้ยงไอ้เป็น
ตัวละหมื่น
เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะตัวนี้เป็นแบบว่าเป็น
ของเถื่อ
ให้เด็กหน่อยเบิ้งสิเนาะ ตัวละหมื่นครับตัวละหมื่นเป็นตาหักดี
ขาดอายุครูนี่ลดได้ค่ะ
ยกครูยังถือก
สวยมากแห่งถูก
สวยมากยังถือกเออง่วงมาตะบานได้แล้วแม่
มาแต่ผลทองค่ะ
โพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ค่ะ
เหลือเหลือสองตัว
เดี๋ยวสองตัว
เอามันขายได้กำไรแล้วเพิ่นจะเอาอันตัวนี้ขายลุบ <laughs> ขายขาดทุน
รอบแรกอะค่ะทุนเหรอรอบนี้ก็สิขาดทุนอยากกลับบ้านค่ะ
เอาอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านเอาพี่น้องมากันนั่งเรามาต่อราคาเด้อเอาฝากมาเอาของถือเด้อครับพี่น้องตัวละหมื่นครับตัวละหมื่น เอาถือก็หมู <laughs> นี่นะครับเป็นตะหักดี คนคือแกะดีเนาะตัวนี้เนาะ อ๋อสายผูสายขุนครับพี่น้องตัวละหมื่นครับ อ่าราคาพอซื้อพอฟัง แม่ฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับ
เบอร์โทรบ่ค่ะ
ครับเบอร์โทรครับผม เอาลงคลิปไปนี่ขายได้เลยดินี่
แม่แม่ค่ะไม่เนาะ
แม่ค้าไม่ดินี่ แม่ค้าไม่โซลุปโซลุป
โอ้ยโซรูปตั้งแต่สองตัวแรกเหรอค่ะ
นี่
ซื้อได้
โอเคเอา
บอกคนแน่ขายจนคนซื้อได้
แม่ค้ามือใหม่ ขายจนซื้อได้เอา
ขายขายจดซื้อได้ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวปัญหาเบอร์ให้เด้อพี่น้อง
ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สองสองสี่
สองสองสี่
หกหนึ่งเก้าหก
หกหนึ่งเก้าหกแม่ยังครับ
จ้าแม่แม่งหวนพอทินค่ะ
แม่ยัง แม่งวนพอทินจากอำเภอ
พนทองค่ะ
โพนทองร้อยเอ็ดเนาะอ่ะตัวละหมื่นนะครับอ้าวถือก็หมู
ตัวละมุนขันยกสองตัวนี้ลดอีกค่ะ
ถือสองตัวหมื่นห้าได้บ่
กันมื่นหาก่อนจะพ่จกใส่หลายบ่เนาะ
โซลุปนะโซลุป
มันเข้าว่าได้บ่
เอาหมื่นเก้าก็ได้มานะเอาเอาลด
กันลดลงมาเรียกมื่นเก้าอะ
ลดลดให้เราได้อพี่น้องสองตัวหมื่นเก้าครับหมื่นเก้าแล้ว
เออรถไปทาง อากาศรถ
ต่อให้เราได้อครับต่อให้พี่น้องต่อใส่เงินของเอาสายผูดสายขุน
บัตรขายแท้ๆรถได้อีก
อ่ะผันเบาถือใจยังลดหลายกว่านี้อีก
แม่แม่ค่ะนี่มีแต่รถกับรถ
รถหลายรถให้ผู้ซื้อหลายก็เอาเมียก็เอา
เงินเติมน้ำมันสิ
ก็เอาก็ได้
<laughs> ครับผม
ยืมเมียดอก
<laughs> เอานี่นะครับอ่าตัวละหมื่นครับโอ้ถือก็หมู
ค่ะ
อ่ะขอบคุณหลายๆแม่ขอให้โชคหมานครับ
เจอก็หมู ค่ะ
ฝากติดตามช่องเท่างอกผู้หากินหมาในนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับผม เอามาตัวใกล้ๆหาพี่น้องอยู่ใกล้ๆกัน อืม โอ้ผมกำลังต่อรองราคากันอยู่ด้วยครับพี่น้อง เอามาทางนี้ก็ได้ ขายกันไปตัวนี้ครับผม โอ้ซื้อมันมาโอ้ซื้อมาเมื่อกี้เนาะ ซื้อมากกว่าตัวนี้ สองหมื่นเท่าไหร่ก็ สองหมื่นหกโอ้เป็นแม่เอ่อเป็นแม่สาวหน่อยสาวหน่อยแข้งขาดีสองหมื่นหกครับราคามันซื้อมา อ่ะ โอ้โซนนี้จะเป็นโซนงัวถือครับงัวถืองัวไทยงัวอ่างัวเลี้ยงงัวบ้านเฮา อ่ะแต่ว่า มันก็สิไปเรื่อยๆเลาะเรื่อยๆพี่น้องมึงคือว่างัวหลายนะครับแต่ว่าพี่น้องอาจจะ ใคร มันยาวเติบแล้วครับยี่สิบสามสิบนาทีแล้ว แม่ <laughs> อ๋อ โอ้เนี่ยพาพี่น้องชมบรรยากาศการซื้อขายอยู่ตลาดชมพู่บุตร อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนโซนควายนะครับมีทั้งควายทั้งงัวควายงามกันหลายครับทั้งนี้ อ่ะเดี๋ยวหาอีกจักโตงามๆให้พี่น้องเบิ้งราคาถูกๆพี่น้องเบิ้ง อ่ะตัวนี้เพิ่นกำลังต่อรองราคากันอยู่
วางไหน เราอยู่ไหนเราบอกอยู่ตัวเด้อ เราอยู่ไหนน่ะ ผมน้อง
อ่ะกำลังไปครับกำลังไปเท่าไรแล้วพ่อขายกันไปตัวนี้
อุ้ยบ้านได้ขายครับ
มันต้องขายเป็นนี่เป็นแม่แยกลูกบอกหรือท้อง
ว่าขายเลี้ยงก็ได้เนื้อก็ได้ไปเลยยัง
เนื้อก็ได้เลี้ยงก็ได้ขายราคา บ้านๆไปเลยเนาะ
ครับสี่สิบห้า
สี่หมื่นห้าครับตัวนี้แม่สูงๆใหญ่ๆสูงที่ร้อยห้าสิบกว่า
บดเท่านั้น
โอ้ความหนาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เลยเนาะตัวนี้เนาะ
แมน
ได้ความใหญ่ความลึกเลยครับตัวนี้
ครับหูก็ได้หูกำดียัง
โอ้เป็นสายหูลูกกระทบครับ ติดโบสพร้อม ความสูงที่ประมาณร้อยห้าสิบกว่า เปิดไปเท่าไหร่ก็
ที่หา
สี่หมื่นห้า โอ้ราคานี่ก็ต่อได้แล้วเนาะต่อได้ลดได้ ต่อได้จนซื้อได้พุ่นละเนาะ
ครับผม
เอา พ่อมีเบอร์ติดต่อบ่บัดนี้
เบอร์บ่มีนี่เบอร์บ่
เต้เบอร์บ่มีติพ่อ
ผมบอกบ่ผมบ่เล่นโทรศัพท์เดียว
บ่เล่นโทรศัพท์
บ่เป็นเลยบ่เป็นเลย
เล่นบ่เป็นเลย
มีแต่ให้ลูกให้เต้าจัดการเลย
เอาเปรียบเทียบราคาวัวตัวนี้นะครับสี่หมื่นห้า
มันสิติดต่อกันอยู่พี่ก็บ่รู้เรื่องดอก
<laughs> ครับผมขอบคุณหลายๆพ่อขอให้โชคหมานครับผม
ว่า
เอา มาพี่น้องยามไม่เรื่อย สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับง่วงมันจะใส่นอนี่
อยู่เพื่อตะวันนี่แหละครับ
อำเภอธวัชบุรีบ่อันนี้เป็นแม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกแม่เตะ แม่ลูกลูกแม่แม่ทับอีกไปครับ
ครับแล้ว
ทับจักเดือนแล้ว
อีก เอาสองเดือน
เขาสองเดือนอ่าความสูงที่ประมาณร้อยสี่สิบกว่าครับ อ่ะแม่แดงนวลๆครับแม่ขาวนวลๆแต่ว่าทรงลูกแดง อ่ะเดี๋ยวทายลูกพี่น้องเบิ่งกัน อ่ะเดี๋ยวทายฟังนี่ ลูกที่ซ้ำแม่เหรอ <laughs> ซื้อว่าลูกทรงลูกดีแม่ลูกลูกแม่ลูกก็ติดโบสนะครับลูกติดโบส แม่ทับอีกอ่าสองเดือน คู่นี้ห้องมันเท่าไหร่พ่อ
หามันสี่
ห้าหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องถึงตัวละสองหมื่นเจ็ด ก่อนราคาก่อนต่อนะครับตัวนี้ นี่ครับ ห้าหมื่นสี่พันบาทครับแม่ลูกลูกแม่แม่ท้องอีกสองเดือน ราคานี่ต่อได้นะพ่อเนาะต่อได้ลดได้ส่งได้งัวมาตา ธวัชบุรีเนาะบ้านไหนครับ
บ้านนี้หมุนนี่แหละครับ
ฮะ
บ้านนี้หมุน
บ้านนี้หมุนดิอ๋อใกล้ๆบ้านผมผมก็อยู่บ้านนิคมเนี่ยประตูชัยเนี่ยครับว่าอ่าผู้ใดสนใจแม่ลูกลูกแม่นะครับห้องห้าหมื่นเจ็ดลูกที่ซ้ำแม่แล้วแม่ทับอีกสองเดือน พ่อฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
หกสอง
หกสอง
ห้าแปด
ห้าแปด
ห้าเก้าแปดเจ็ด
ห้าเก้าแปดเจ็ดพ่อยังครับ
พอคนตี
พ่อมนตรีจากจังหวัดบุรีนะพ่อเนาะอ่าพ่อขอบคุณหลายๆครับโชคดีปีใหม่นะครับพ่อเด้อโชคๆมันๆตลอดปี อ่ะ อ่ะนี่แหละครับคือบรรยากาศการซื้อขายงัวควาย อ่าที่ตลาด ชมพู่บุตรหรือว่าตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับประจำวันที่เจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องท้าวเงาะสร้างคลิปดีๆต่อพี่น้องชาวเกษตรกรที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ